After Work Podcast Give you good inspiration.
ส่งต่อสาระและแรงบันดาลใจดีๆให้กับคุณ สวัสดีครับ คุณอยู่กับ After Work นะครับ เคยรู้สึกผิดทีหลังบ้าง ในเมื่อเราเผลอทำอารมณ์ไม่ดีอารมณ์โกรธกับคนอื่นไป รู้สึกผิดว่าทำไมตัวเองถึงควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ดีพอ ซึ่งในวันนี้เราอยากจะขอแชร์ 3 ขั้นตอนในการตั้งสติ เมื่อเราพบเจอกับสถานการณ์ที่จะก่อให้เกิดอารมณ์โกรธขึ้น เพื่อยับยั้งและสามารถควบคุมได้ทันนะครับ ผมขอแชร์ดังนี้นะครับ ขั้นตอนที่ 1 ยอมรับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น พยายามเข้าใจตัวเองก่อนครับว่าทักษะนี้ต้องฝึก คือเราจะต้องทำความเข้าใจตัวเองก่อนว่า ถึงไหนที่สามารถกระตุ้นอารมณ์โกรธเราได้บ้าง ที่มาอาจจะเป็นปมปัญหาเก่าๆในอดีต จงอย่าให้สิ่งเหล่านี้มีอิทธิพลเหนือคุณครับ ลองค้นหาสาเหตุและทำความเข้าใจกับมัน เพราะอะไรที่มันมีผลต่อความรู้สึกของเรา ตั้งสติอย่าให้อดีตมีบทบาทในปัจจุบันครับ 2. ดึงตัวเองออกมาจากสถานการณ์ที่เป็นปัญหาให้ได้ ทุกครั้งที่เกิดปัญหา ขอให้ตระหนักให้ทันว่าเมื่อตัวเองเป็นบุคคลที่ 3 ในเหตุการณ์นี้ เราจะทำอย่างไรและมองอย่างไร เพื่อให้ปัญหานี้คลี่คลายได้ ฝึกที่จะไม่ให้ตัวเองเอาอารมณ์ไปอยู่กับสถานการณ์ปัญหานั้น เมื่อเรามองอย่างบุคคลที่ 3 ได้แล้ว เราก็จะสามารถใช้เหตุผลและสติในการแก้ไขปัญหาได้ครับ และ 3. กำหนดวิธีตั้งสติให้ตัวเอง พยายามหาวิธีในการดึงสติตัวเองกลับมาให้ไวที่สุดครับ อาจจะเป็นวิธีง่ายๆเลยก็คือ สูดหายใจลึกๆ เพ่งมองไปยังจุดสนใจอื่นๆ เพื่อให้ดึงสติตัวเองกลับมาได้ไว ของอย่างนี้มันต้องแบ่งเวลามาฝึกฝนก่อนที่จะเกิดปัญหาจริงนะครับ เมื่อเราเจอเหตุการณ์จริงๆที่เกิดขึ้นแล้ว เราก็จะสามารถควบคุมมันได้ดีครับ และนี่ก็คือ 3 ขั้นตอนที่เพื่อนๆสามารถเอาไปฝึกได้นะครับ ขอขอบคุณข้อมูลอ้างอิงจากคุณลิซาไลจาก Harvard Business Review ครับ และพบกันใหม่ อย่าลืมกดติดตามเราด้วยนะครับ After Work สวัสดีครับ